สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai ครับ และในคลิปนี้เราอยู่กันกับ Google Nano Banana Pro ครับ พร้อมกับ 24 ตัวอย่างการใช้งานจริง ซึ่งจากในคลิปก่อนหน้าที่เกี่ยวกับ Nano Banana Pro นะครับ เรามาทดสอบกันให้ดูแล้วนะครับว่าดีขึ้นแค่ไหน เจนภาพอะไรได้บ้าง แต่เดี๋ยวในคลิปนี้ครับเรามีทั้งหมด 24 ตัวอย่างครับ ที่จะนำมาให้ดูครับว่าถ้าเกิดเรานำ Google Nano Banana Pro ไปใช้งานจริงๆแล้ว ผลลัพธ์จะเป็นยังไงได้บ้าง แล้วก็เหมาะกับงานไหนบ้างนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งาน Nano Banana Pro กันก่อน ซึ่งวันนี้จะนำมาฝาก 2 แบบครับ แบบแรกคือการใช้งานผ่านหน้า Gemini ครับ แบบที่ 2 ก็คือการใช้งานผ่านหน้าของ Freepik ครับ โดยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแรกกันก่อนครับ คือการใช้งานผ่าน Google Gemini กันนะครับ โดยพอเราเข้ามาที่หน้า Gemini นะครับ หรือ gemini.google.com เราก็มาเลือกตรงเครื่องมือนะครับ ให้เป็นคำว่าสร้างรูปภาพแบบนี้ครับ แล้วก็เช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทางด้านขวามือเนี่ยจะมีให้เลือก 2 ตัวเลือกคือคำว่ารวดเร็ว กับการคิดด้วย 3 Pro ให้เลือกเป็นการคิดด้วย 3 Pro แบบนี้นะครับ จากนั้นเพียงแค่เราพิมพ์ prompt ไปในส่วนนี้ครับ แล้วเราก็กดส่งตรงนี้ได้เลยครับ เขาก็จะทำการสร้างภาพตามที่เราระบุไว้ใน prompt ตามต้องการได้เลยครับ โดยเราก็จะรอเพียงสักครู่เดียวนะครับ เราก็จะได้ภาพออกมาตาม prompt ที่เรากำหนดไว้ คราวนี้หากเราต้องการดาวน์โหลดนะครับ ก็มาคลิกปุ่มดาวน์โหลดคำว่าดาวน์โหลดแบบเต็มตรงนี้ได้เลยครับ ด้านขวาบนแบบนี้ ทาง Google Gemini เขาก็จะเตรียมไฟล์ภาพให้เรานะครับ เราก็เพียงแค่เลือกที่เซฟหรือที่จัดเก็บไฟล์ภาพเราตามต้องการได้เลยครับ ในอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้ากรณีที่เรามีภาพอ้างอิงนะครับ เราสามารถกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ คือคำว่าเพิ่มไฟล์ แล้วก็เลือกอัปโหลดไฟล์ครับ ได้ตามต้องการ หรือจะใช้วิธีการลากเข้ามาในลักษณะนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ปล่อยไฟล์ลงไป จากตัวอย่างผมมีภาพอ้างอิงเป็นน้องลูกแมวตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ prompt เมื่อสักครู่นี้ โดยผมพิมพ์บอกว่าลูกแมวกำลังนอนอยู่บนเบาะสีแดงหน้าเตาผิงไฟในบ้านสไตล์สแกนดิเนเวียนในเวลากลางวันนะครับ แล้วก็กดส่งได้เลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นน้องแมวตัวเมื่อสักครู่นี้เพียงตัวเดียวแล้วนะครับ แล้วก็รายละเอียดของบ้านก็จะตรงตามกับ prompt ที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ และนั่นก็เป็นวิธีการใช้งาน Nano Banana Pro นะครับ ผ่าน Gemini เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการใช้งานผ่านเว็บไซต์ของ Freepik กันบ้างนะครับ พอเราล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ Freepik แล้วนะครับ เราก็มาเลือกที่คำว่า Image Generator ตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาเลือกโมเดลกันก่อนครับ โมเดล Default บางทีเขาก็จะปรับเป็น auto ให้นะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกที่ Google ครับ คราวนี้ในโมเดลก็จะมี 2 ตัวให้เลือกนะครับ คือ Google Nano Banana กับ Google Nano Banana Pro เราก็เลือกเป็น Google Nano Banana Pro แบบนี้ครับ หลังจากที่เราเลือกโมเดลเป็น Google Nano Banana Pro ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอินเทอร์เฟซส่วนอื่นกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะใส่ prompt ลงไปในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งบน Freepik เราไม่จำเป็นต้องใส่คำว่าสัดส่วนภาพครับว่าเป็นสัดส่วนภาพอะไรจำนวนภาพตอนนี้นะครับจะ generate ได้ครั้งละ 1 ภาพ สัดส่วนภาพก็มากำหนดตรงนี้ได้เลยครับ จากตัวอย่างผมเลือกเป็น 16:9 ไว้ครับ ความละเอียดก็จะมี 1K 2K 4K ครับ ยิ่งเลือกความละเอียดมากเท่าไหร่ก็ใช้เวลา generate มากขึ้นเท่านั้น จากตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น 1K นะครับ จากนั้นเราก็สามารถกด generate ได้เลยครับแบบนี้ ภาพก็จะถูก generate ในด้านขวามือตรงนี้ครับ หลังจากรออยู่ประมาณ 20 กว่าวินาทีนะครับ เราก็ได้ภาพออกมาแบบนี้ครับ หากเราต้องการดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มคำว่า export ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็เลือกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้ในกรณีที่เรามีภาพอ้างอิงนะครับ เช่นภาพลูกแมวเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นภาพนี้นะครับ ผมต้องการใช้ภาพนี้นะครับ เพื่อเป็นภาพอ้างอิงว่าต้องการเป็นแมวที่มีลักษณะแบบนี้ ก็เราก็สามารถมากดที่ปุ่มอัปโหลดตรงนี้ได้เลยครับ หรือลากไฟล์มาวางไว้ในช่องนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ ไฟล์ภาพอ้างอิงก็จะถูกมาใส่ไว้ในนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด generate อีกครั้งหนึ่งได้เลยครับ ภาพน้องแมวนะครับก็จะถูก generate ในช่องนี้ครับ โดยครั้งนี้เขาจะนำภาพนี้มาเป็นภาพอ้างอิงให้เราครับ เดี๋ยวเรารอดูกันครับว่าผลลัพธ์ออกมาจะตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เราก็ได้ภาพน้องแมวออกมาแล้วนะครับ แบบนี้เป็นลูกแมวตัวนี้นะครับ อยู่หน้าเตาผิงไฟ ซึ่งก็จะตรงกับโมเดลที่เราต้องการนะครับ ที่เราแนบเข้าไปในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราไปดู use case ทั้ง 24 use case ที่นำมาฝากกันในวันนี้ดีกว่าครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง และเราจะสามารถนำไปใช้งานได้ยังไงกันบ้างนะครับ มาถึง use case ที่ 1 นะครับ คือภาพแบบ Knolling ครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมใช้ prompt ว่าการสร้างผัง Knolling แบบ minimal ของผลิตภัณฑ์ชุดอุปกรณ์กาแฟนะครับ จัดเรียงในตารางที่สมบูรณ์แบบนะครับ เงาอ่อนๆ พื้นหลังสีขาว ให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมนะครับ และในทุกภาพที่นำมาเป็นตัวอย่างให้ดูในวันนี้ จะมี prompt จริงที่แสดงอยู่ด้านล่างของทุกภาพนะครับ อันนี้ก็คือแบบที่ 1 ของ Knolling ครับ อันนี้แบบที่ 2 ครับ คือการที่นำ iPhone มาทำเป็น Knolling เป็น Text Deconstruction แบบนี้ครับ ต่อไปครับ use case ที่ 2 ครับ คือการสร้าง AI Infographic ครับ อย่างภาพนี้ prompt ที่ใช้นะครับ คือบอกไปว่าช่วยแสดง 5 ขั้นตอนของวงจรการทำ Product Design ครับ ในรูปแบบสะอาดตา กล่องมีป้ายกำกับ มีลูกศรเชื่อมต่อแต่ละขั้นตอน ตัวอักษรต้องการเป็นแบบ sans serif ครับ คมชัด แล้วก็ธีมเป็นน้ำเงินและสีขาว เขาก็สร้างออกมาเป็นอินโฟกราฟิกง่ายๆ แบบนี้ครับ โดยเราสามารถสร้างให้ซับซ้อนกว่านี้ก็ได้นะครับกำหนดธีมสีได้กำหนดรหัสสีลงไปก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการภาพอินโฟกราฟิกที่ตรงกับ CI ของบริษัทของเราก็ทำได้เหมือนกันครับ ต่อไปครับเป็น use case ที่ 3 นะครับ จากในตัวอย่างนี้ผมมี floor plan ง่ายๆ แบบนี้นะครับ และผมก็พิมพ์ prompt ไปว่าช่วยเปลี่ยนแปลง floor plan ที่เรียบง่ายนี้ให้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับสไตล์สแกนดิเนเวีย ที่ออกแบบเสร็จสมบูรณ์พร้อมเฟอร์นิเจอร์ไม้โอ๊กแสงกลางวันนุ่มนวลแล้วก็มีต้นไม้ประกอบ ก็ได้ภาพออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 4 ครับ คือการทำ Map Visualization จากในรูปนี้นะครับ prompt ที่ใช้ก็คือแผนที่ทางอากาศ 3 มิติที่สมจริงครับ ของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ให้แสดงภูมิประเทศและทะเลสาบที่แม่นยำ เป็นแสงอาทิตย์ยามเช้าที่นุ่มนวลมีป้ายกำกับเส้นทางเดินป่า ในรูปแบบอินโฟกราฟิกที่สะอาดตา สังเกตว่าทำออกมาสวยงามประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังมีความผิดพลาดของตัวอักษรอยู่ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้งานจริง อาจจะต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่ต้องการร่างออกมาเป็น draft เพื่อเป็นไอเดียที่นำไปคุยงานกับในทีมงานต่อ ผมว่าใช้ได้ดีมากๆเลยครับ และนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับที่ generate ออกมาด้วย prompt เดียวกัน ไปต่อกันที่ตัวอย่างที่ 5 ครับ ก็คือมังงะสไตล์ รูปนี้ก็คือผมให้เขาสร้างมังงะ panel นะครับ เป็นนักสืบหญิงผู้กล้าหาญในเมืองนีออนที่ฝนตก ลายเส้นขาวดำคมชัดครับ เงาที่น่าทึ่ง แล้วก็เสื้อโค้ทยาวพลิ้วไหว สีหน้าเคร่งเครียดนะครับ สไตล์contrast สูง และอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็ปรับให้เป็นการ์ตูน 3 ช่องแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ซึ่งจากตัวอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆมีรายละเอียดประกอบนะครับ เช่นคำพูดต่างๆ หรือรายละเอียดของฉากแอคชั่นต่างๆ ก็สามารถพิมพ์บอกเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ สามารถนำไอเดียนี้ไปปรับใช้ได้เลยครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 6 นะครับ ก็คือภาพรูปปั้นครับ จากตัวอย่างนี้ prompt ก็คือรูปปั้นหินอ่อนเต็มตัวของนักบินอวกาศแห่งอนาคต ท่ามกลางแสงไฟในพิพิธภัณฑ์ที่น่าทึ่ง มีรอยร้าวและรอยสลักที่ละเอียด แล้วก็มีความสมจริงสูงนะครับ ก็ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 7 ครับ ก็คือ brand kit เป็นชุด brand kit แบบมินิมอลที่สมบูรณ์แบบสำหรับแบรนด์สกินแคร์นะครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราก็บอกโทนไปได้ครับว่าเป็นสีเขียวมะกอกแล้วก็สีครีม ชุดไอคอนใบไม้ทรงเรขาคณิตครับ อักษรแบบ sans serif ที่สะอาดตา ภาพจำลองฉลากผลิตภัณฑ์ในรูปแบบ 4 ใน 1 ภาพที่สอดคล้องกันแบบนี้ครับ และนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับใน use case brand kit ก็คือเป็นตัวอย่างของร้านขนมปังฝรั่งเศสนะครับ แต่เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีครีม เราก็สามารถให้เขาสร้าง brand kit ออกมาให้เราแบบนี้ได้เลยครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 8 ครับ คือการสร้างการ์ด Player นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพของ Player of the Week นะครับ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยเขาก็ดึงเมสซี่มาใช้นะครับ เราสามารถกำหนดโทนสีได้นะครับ จากตัวอย่างนี้คือใช้คู่สีคือน้ำเงินกับทองนะครับ แล้วก็มีแผงสถิติด้านล่าง แล้วก็มีชื่อนักเล่นนะครับ แล้วก็พื้นหลังแบบโฮโลแกรม ต่อไปครับ use case ที่ 9 คือภาพ e-commerce นะครับ โดย prompt ในภาพนี้ก็คือผมบอกว่าสร้างภาพ e-commerce แบบ Hero Product ครับ ขวดแก้วสีอำพันบนเคาน์เตอร์หินอ่อน แสงหน้าต่างครับแบบนุ่มนวล แสดงวัตถุ 3 แบบเป็นภาพย่อด้านล่างด้วยนะครับ ด้วยพื้นหลังสีขาว ก็สร้างออกมาตรงตาม prompt เลยครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 10 ครับ ก็คือสร้างแผ่นฉลากตู้เสื้อผ้าครับ ตัวอย่างแรกนะครับก็เป็นเสื้อเชิ้ตแบบ flat lay 5 ตัวครับ แบบอักษรฉลากแบบลายมือ มีช่องใส่ป้ายราคาเล็กๆ พื้นหลังเป็นผ้าลินินนะครับ ต่อไปอีกแบบหนึ่งครับ ก็คือบอกว่าให้แสดงเป็นภาพ flat lay 5 ตัว 5 สีนะครับ สีขาว สีกรมท่า ลายทางนะครับ สีแดง แล้วก็สีมะกอก ก็สามารถนำไปปรับใช้แบบนี้ได้เลยครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 10 ครับ ก็คือการทำ Spotify Profile ครับ โดย prompt นี้ก็บอกไปนะครับว่าให้ออกแบบหน้าปกซิงเกิล Spotify อารมณ์มืดหม่นนะครับ โทนสีนีออนนะครับ ฟ้าครามและม่วงแดง ชื่อศิลปินเป็นฟอนต์สไตล์ sans ตัวหนานะครับ ชื่อเพลงจะใช้ฟอนต์ sleeve ตัวเล็กแบบนี้ครับ ซึ่งจริงๆนะครับ โปรไฟล์ก็จะเป็นภาพ1ต่อ1ในลักษณะนี้ครับ เราสามารถบอกสัดส่วนที่เราต้องการเข้าไปด้วยได้เลยนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 12 ครับ เป็นภาพที่ถ่ายออกมาจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็คือติดโทนมืดไปหน่อย ติด under ไปนะครับ แล้วก็ขวดของผลิตภัณฑ์มีความแหว่งด้านบนล่างนะครับ เราก็ให้เขาแก้ไขออกมาเป็นภาพนี้ครับ โดย prompt ที่พิมพ์ไปก็บอกว่าให้ปรับปรุงภาพผลิตภัณฑ์นี้ให้สว่างขึ้น ปรับความลึกของเงาแทนที่พื้นหลังด้วยการไล่ระดับสีอ่อนๆนะครับ ที่เหมาะสมกับการลงเป็นรายการสินค้าบนอีคอมเมิร์ซ พร้อมตัวอย่างชื่อผลิตภัณฑ์และสรรพคุณ และเปลี่ยนพื้นหลังให้เหมาะกับสินค้าประเภทนี้ และช่วยย่อขนาดขวดสินค้าให้อยู่ตรงกลางภาพ และเติมเต็มส่วนที่ขาดไปให้สมบูรณ์ในลักษณะนี้ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมา 12 ตัวอย่างแล้วนะครับ ก่อนจะไปกันต่อครับ ขออนุญาตแนะนำคอร์สสั้นๆของช่องของเรานิดนึงครับ คอร์สแรกชื่อว่า Midjourney Masterclass นะครับ ในคอร์สนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งาน AI ครับ 2 ตัวก็คือ Midjourney กับ Nano Banana โดยเราจะใช้ทั้ง 2 ตัวนี้ generate ภาพนิ่ง และนำภาพนิ่งไปสร้างเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ โดยเราสามารถนำคลิปที่ได้ไปลงในแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Short นะครับ TikTok หรือ Facebook Reel ก็ได้ครับ โดยหากเพื่อนๆสนใจนะครับ เราสามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ครับที่ @NewVeerachai และพิมพ์คำว่า AI ครับเพื่อรับโปรโมชั่นและรายละเอียด รวมถึงรับลิงก์เพื่อทดลองเรียนได้เลยครับ และอีกหนึ่งคอร์สครับ ชื่อว่าคอร์ส AI YouTube Podcast Masterclass ครับ โดยในคอร์สนี้นะครับ เราจะใช้ AI หลากหลายตัวครับ ที่จะมาเหมือนเป็นผู้ช่วยของเราในการทำงานครับ ในการสร้างคลิป YouTube Style Podcast ครับ และนี่ก็คือตัวอย่างรายได้ของช่องทดลองของผมในช่วง 90 วันที่ผ่านมานะครับ มีรายได้อยู่ประมาณ 18,700 กว่าบาท รวมถึงก็มีนักเรียนท่านหนึ่งนะครับที่เปิดรายได้ได้ภายใน 21 วัน แล้วก็มีรายได้ 3 วันอยู่ที่ประมาณ 7,200 บาทครับ โดยอย่างที่เรียนไปนะครับในคอร์สนี้เราจะใช้ AI ช่วยเราตั้งแต่การคิดและค้นหาไอเดียที่เหมาะสมครับ การเขียนสคริปต์และก็การเตรียมเสียงพากย์การเตรียมภาพประกอบนะครับ แต่ในส่วนของตัดต่อและอัปโหลดคลิปตรงนี้เรายังต้องทำเองอยู่นะครับ พูดง่ายๆคือเพื่อนๆจะเป็นเหมือนผู้คุมคลังแสง AI ครับ โดย AI แต่ละตัวที่สอนในคอร์สเขาก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน เพื่อช่วยให้เราได้ผลลัพธ์เป็นคลิปพอดแคสต์ตามที่เราต้องการครับ โดยหากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ @NewVeerachai และพิมพ์คำว่า YT ครับ เพื่อรับรายละเอียดของโปรโมชั่นในเดือนนั้นๆ รวมถึงรับลิงก์เพื่อทดลองเรียนได้ฟรีเช่นกันครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก 12 ตัวอย่างกันต่อของ Google Nano Banana Pro กันครับ มาถึงตัวอย่างที่ 13 กันแล้วครับ คือการทำ AI Poster ครับ จากภาพนี้นะครับเป็นภาพโปสเตอร์ภาพยนตร์แนวไซไฟระทึกขวัญนะครับ มีฉากเส้นขอบฟ้าของเมืองยามพลบค่ำพร้อมไฮไลท์นีออน แบบตัวอักษรชื่อเรื่องตัวหนาครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์หมอกบางๆ ก็จะได้ภาพออกมาแบบนี้ เวลาเพื่อนๆนำ prompt ไปประยุกต์ใช้นะครับ สามารถพิมพ์ชื่อหนัง หรือรายละเอียดหรือคำโปรยที่ต้องการได้เองเลยนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 14 ครับ คือการทำ Marketing Asset ต่างๆ จากตัวอย่างนี้คือผมให้เขาออกแบบโบรชัวร์ธุรกิจครับ เป็นสไตล์แบรนด์เทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมส่วน header ที่สะอาดตาครับ ข้อความเนื้อหาที่อธิบายละเอียด เป็นคำกระตุ้นการตัดสินใจที่โดดเด่น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ 2 แต่จาก prompt ที่ผมให้ไว้จะเป็น prompt กลางๆนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปเพิ่มเติมรายละเอียดตามต้องการได้เลยครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่ 15 เป็น Storyboarding ครับ ปกติเวลาเราร่าง Storyboard ก็มีหลายวิธีนะครับ ตั้งแต่การใช้โปรแกรมช่วยนะครับ หรือการวาดด้วยมือแล้วนำมาต่อกัน ณ ตอนนี้นะครับเราสามารถใช้ Nano Banana Pro นะครับ พิมพ์รายละเอียดแล้วก็ให้เขาทำ Storyboard แบบนี้ออกมาได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับทำให้เราสามารถสื่อสารกันภายในทีมได้เห็นภาพแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นแน่นอนครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 16 ครับ คือ Cinematic Film Scene ครับ จะคล้ายๆกับ Storyboard เมื่อสักครู่นี้ครับ แต่ทำออกมาให้เป็นภาพที่ดูสมจริงมากขึ้น เพื่อให้เราสามารถเห็นภาพก่อนถ่ายทำได้จริงครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 17 นะครับ ก็คือการทำ Realistic Photo Headshot ครับ ตรงนี้เราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้ง่ายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำรูปโปรไฟล์ Facebook โปรไฟล์ LinkedIn นะครับ ก็สามารถทำได้เลย โดยเราแนบภาพเข้าไปนะครับ เพื่อนำไปเป็นภาพอ้างอิงได้ครับ โดยเราก็สามารถพิมพ์ prompt เข้าไปแบบนี้ครับ ว่าสร้างภาพ Headshot ระดับมืออาชีพนะครับ ของคนที่ยิ้มแย้มในชุดธุรกิจครับ พร้อมพื้นหลังสีกลางที่อ่อนโยน แสงส่องขอบบางๆครับ และโทนสีผิวที่เป็นธรรมชาติ เราก็จะได้ภาพออกมาแบบนี้ครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลย ต่อไปเคสที่ 18 ครับ คือการทำ Whiteboard Illustration ครับ จากตัวอย่างก็จะเป็นภาพประกอบไวท์บอร์ดอธิบายวัฏจักรของน้ำนะครับ แล้วก็มีไอคอนป้ายกำกับ แล้วก็ข้อความที่สะอาดตาและอ่านง่าย สังเกตว่าตอนนี้ก็รองรับภาษาไทยได้ดีเกือบ 100% แล้วนะครับ แต่ก่อนนำไปใช้ก็แนะนำว่าให้ตรวจก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดได้เหมือนกัน ต่อไปนะครับเป็น use case ที่ 19 ครับ คือการทำ product rendering จากตัวอย่างเนี่ยผมใช้ prompt แค่ว่าเป็นขวดสกินแคร์แก้วฝ้านะครับ ฝาอลูมิเนียมขัดเงา การสะท้อนแสงด้านข้างที่นุ่มนวลนะครับ ลวดลายดอกไม้นูนขึ้นมา แล้วก็เป็นการถ่ายภาพผลิตภัณฑ์ที่หรูหรา ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ได้ออกมาครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ 2 ครับในลักษณะนี้ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 20 กันครับ ผมมีโลโก้สมมุตินะครับ เป็นโลโก้นี้ ผมต้องการให้เขาสร้าง Product Mockup ครับของเสื้อยืดแบบมินิมอล เป็นผ้าฝ้ายสีขาวนะครับ โลโก้แบรนด์พิมพ์ด้วยหมึกสีดำเข้ม และอีกภาพหนึ่งก็เป็นโลโก้แบรนด์นะครับ แบรนด์นี้ที่สีตรงตามของจริงนะครับ แสงไฟในสตูดิโอ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาแบบนี้ครับ ภาพซ้ายก็จะเป็นภาพแบบหมึกดำนะครับ แบบนี้ ภาพขวาก็จะเป็นสีจริงตามไฟล์โลโก้ที่เราแนบเข้าไปอ้างอิงแบบนี้ครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 21 ครับ คือเรามีภาพบุคคลตลกๆภาพนี้นะครับ เป็นเคสสนุกๆครับ เราต้องการวางภาพนี้ลงบนธนบัตรดอลลาร์สหรัฐนะครับ เราก็เลยจะได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ครับ เราก็สามารถนำไปสร้างมีมสนุกๆได้นะครับ ในลักษณะนี้ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่ 22 คือภาพ isometric ครับ จากตัวอย่างก็คือเป็น isometric นะครับของ Smart Home ที่มีห้องต่างๆ แล้วก็มีป้ายกำกับหรือ label ระบุนะครับ แล้วก็มีลายเส้นทางเทคนิคที่สะอาดตา อันนี้ตัวอย่างก็จะเป็นบ้าน 2 ชั้นนะครับ ก็จะมีการบอกว่าเราติดตั้งอุปกรณ์อะไรอยู่ที่ชั้นไหนบ้างจุดไหนบ้าง เพื่อเดินระบบ smart home มันเป็นไอเดียที่เราสามารถนำไปคุยงานกันต่อได้เลยครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 23 ครับ คือการทำ Character Sheet จากตัวอย่างเป็น Character Sheet ของนักบินไซไฟหญิงครับ ให้แสดงมุมมองด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็การแสดงออก 5 แบบ แล้วก็ท่า action 2 ท่า ก็ถือว่าครบตามโจทย์นะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง อารมณ์ทั้งหมด 5 แบบนะครับ แล้วก็ action 2 ท่าแบบนี้ครับ โดยเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับภาพตัวละครจริงๆ ก็ได้นะครับ ที่เป็นตัวบุคคล แต่จากตัวอย่างนี้ก็จะเป็นภาพวาดนะครับในลักษณะนี้ แล้วพอเรามีตัวละครแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการสร้างไอเทมในเกมนะครับ ก็เป็นเคสสุดท้ายครับ คือ Game Design Asset จากตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือสร้าง Asset ในเกม RPG แนวแฟนตาซีนะครับ มีดาบนะครับ ยา Spellbook นะครับ หนังสือเวท แล้วก็กระเป๋าเงินแบบนี้ครับ แล้วเราก็สามารถระบุได้นะครับว่าเป็นสไตล์ไหน จากตัวอย่างนี้ระบุไว้ว่าเป็นสไตล์ภาพวาดด้วยมือในลักษณะนี้ครับ ก็หวังว่าทั้งหมด 24 เคสวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โดยอย่าลืมว่าในแต่ละรูปมี prompt อยู่ด้านล่างเพื่อนๆสามารถ Copy หรือนำไปประยุกต์ใช้ต่อได้เลยครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อย วันนี้ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้สวัสดีครับ